สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรไม่รู้เลยลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
ฮะ
ชื่อคุณอะไร
อรุดีค่ะ
มาจากไหนครับ
มาจากติวานนท์52
จังหวัดนนทบุรี
ค่ะ
วันนี้อยากจะให้ช่างใหญ่ตัดซอยผมทรงอะไร
ให้ช่างดูว่าใบหน้าเรารับทรงไหนก็เอาทรงนั้นแหละ
มาตอนนี้ผมลูกค้างอนนะ มันงอนเป็นเป็ดเลย
ค่ะใช่มันงอนแล้วก็มันหยิกหยิกไปอยู่ในตัว
แต่ข้อดีของเขาก็มีคือมันทำให้ผมมันมีวอลุ่ม
ค่ะ
ข้อดีของผมอยากส่งนะ
ค่ะผมอยากส่งมา
ข้อดีแต่ลูกค้าก็มีหัวทุยมาจากบ้านนิดหน่อยเดี๋ยวช่างใหญ่จะตัดเป็นทรงทวิกกี้แล้วกันนะเปิดหูครึ่งนึง
เล็กๆค่ะค่ะ
เพื่อไม่เสียเวลาครับ ตัดเลย
วิกกี้นี้ตั้งแต่โสภาสถาพรใช่ป่ะ
โสภาสถาพรคือใครไม่รู้จัก
ดาราหนัง
รู้จักแต่จักรภพ เพ็ญแข
เออนั่นแหละเขาตัดตรงนี้ตัดตรงนี้
ภาวนาชนะจิตอย่างเงี้ยรู้จัก
โอ้นาใช่ก็รุ่นเดียวกันนั่นแหละ
หาเลยโอ้โหไอ้ภาวนานี่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
น่าจะไปแล้วหรืออยู่จำ
ที่น่ามันไม่แน่ใจไม่กล้าพูดหรอ อาจจะท่านอาจจะอยู่ก็ได้
อืม
ไม่พูดดีกว่าไม่แน่ใจ ตรงผมท่านดังๆนะ โดดเด่นอยู่แล้ว
เราก็เคยซอยตอนนั้นที่เด็กๆอะทวิกกี้อะไรที่โสภาเขาซอยกัน สมัยสวอนน่ะผมมันหยิกอย่างเงี้ยมันทำเองได้เลย
ยกขึ้น90องศาแล้วตัดเลย ไล่ให้มันบาง ไล่ให้มันบางแล้วตัด ยกตัดเลย ทวิกกี้กับทรงเสยมันลูกพี่ลูกน้องกัน ใกล้เคียงกันตัดหางสั้นก็เป็นทรงเสยแล้ว ตัดเปิดผมครึ่งหนึ่ง ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก ลูกค้าชื่ออะไรจำไม่ได้มาจากเอลเอนะผมขาวจั๊วทั้งหัว
ขาวจั๊วะ
<laughs> รุ่นนี้ไม่มีดำหรอกครับมีก็มีน้อย เป็นธรรมดาเป็นความสุขของสวนะความสุขของคุณแม่หน้าที่ของลูกคือพาลูกพาแม่มาตัดผมนะ หน้าที่ของลูกพาคุณแม่มาตัดผม ไปตัดที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาตัดกับช่างใหญ่นะ ความสุขมันตัดแล้วมันสบายหัวมันโล่งหัว แต่ว่าคนแก่ถ้าตัดไม่ถูกใจเขาก็ไม่เอาอีก ฟรีไม่เอาเลย อย่าให้คุณพ่อคุณแม่แอบมาตัดผมนะไม่ได้นะอันตรายเดี๋ยวพวกเธอจะร้องไห้ แบบไม่รู้จบนะเพราะอะไรหาแม่พ่อไม่เจอ หาเวลามาตัดผมมันไม่ยากหรอก มันไม่ทำให้บริษัทเจ๊งหรอกไอ้แค่พาแม่พ่อไปตัดผมอะ พ่อแม่แอบมาตัดผมมาเดือดร้อนหาไม่เจอกันอีก หนักสุดก็คือถอดปลั๊กวงจรปิดที่บ้านออกนะ รีบมาตัดผมอะ เพื่อไม่ให้ลูกรู้ นี่คือเรื่องจริงนะ มาเดือดร้อนช่างใหญ่อีก ถ่าย YouTube ไม่ได้อีกถ่ายวิดีโอไม่ได้อีกกลัวลูกรู้ทีนี้ ก็เลยไม่ได้ดูกันอีกเสียไปหมดเลยทั้งระบบ
คนไทยเราส่วนใหญ่จะหัวแบนเนาะ
อะไรนะครับ
คนไทยเราส่วนใหญ่จะหัวแบน
มันแบนตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วครับโดยเฉพาะช่างใหญ่เนี่ย ผมจะกลับไปแก้ตัวอยู่
แก้อะไรแก้ได้แก้ผมขาวแก้ไม่ได้
จะแก้ได้ที่ไหนแล้วก็มันขาวมันตั้งแต่เกิด ตัดลงไปเลย คุณต้องเอาหน้ากากออกให้ผมแล้วครับ
ได้ใช่ไหมฮะ
ออกไปเลยถึงเวลาที่จะพบปะประชาชนแล้ว <laughs> ตัดไปสไลด์ เฉพาะทรงทวิกกี้เนี่ย ที่ช่างใหญ่สอนลง YouTube ประมาณ 3,000 คลิป 3,000 ทรงนะ แต่ก็หาร้านตัดยากอยู่ดี สมใจล่ะจะได้กลับไปดูตัวเอง มาถูกที่แล้วครับ เดี๋ยวจะจัดที่นี่ดีกว่า ศูนย์รวมสวปาร์ตี้ดีไหม มันเดือดร้อนลูกอีก <laughs> บ่นอีกไม่มีเวลามา <laughs> ต้องพามาอีก เดี๋ยวจะให้รัฐบาลจัดดีกว่านะ มันจะได้จัดตามชุมชนอ่ะ ไม่ต้องมาเดินทางออกจากหมู่บ้านไง อย่างน้อยก็อยู่ใกล้ๆอ่ะ วันสวแห่งชาติ ยกขึ้นตัด สับให้บาง สับให้บาง บีลงมาแล้วก็ตัด ผมเส้นเล็กกับตัดยากกว่าผมปกตินะ
เส้นละเอียดมาก
เพราะว่า มันคีบก็ไม่ค่อยจะติด
สมัยก่อนแม่เป็น
ตัดแรงก็ไม่ได้เร็วก็ไม่ได้เจ็บอีก
อย่างนี้เลยผมไม่เคยงอก ไม่บ้าเลย
เป็นไงเป็นรูปเป็นทรงไหม พอแล้ว ดีกว่าเก่าแล้วกัน ไม่ได้โม้ ข้างหน้าเนี่ยตัด พอดีคิ้วก็พอ ตัด คือพอแล้วตัด ตัด ด้านข้างนี้ก็ตัดขึ้นไปเลย พอดีทางคิ้วเลยนะ ผมบางเส้นเล็กเข้าหวีล็อกไว้ ค่อยๆตัดนะ มันคีบลำบาก คุณแม่นี่ตัดผมล่าสุดเมื่อไหร่
กี่เดือนแล้วนะกิ๊บ
ความสุข ของการใช้ชีวิตเนี่ย ระหว่างนั่งดู YouTube Facebook อยู่ที่บ้านกับมานั่งตัดผมที่ช่างใหญ่เราลง YouTube อันไหนมีความสุขกัน
<laughs> อยู่บ้านก็มีความสุขดูทั้งวันทั้งคืนพี่น้องสี่คนอยู่คนละมุม
ดูอะไร
<laughs> ดูซีรีส์หนังจีนกัน
อ๋อแต่ว่ามีคนนี้แหวกแปลกแนว
แต่นี่ไม่ดูดูตัดผมดูหมอพูดเรื่องหมอเรื่องสุขภาพ
มาดูตัดผม <laughs> ดูห มอดูเหรอ
ไม่ว่าสุขภาพอะที่หมอก็
อ๋อครับครับ ครับครับ
จะลงว่าเป็นยังไงไงโรคอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ ก็ยก90องศาแล้วก็ตัด เลย3 นิ้วก็ตัดเลย เลย3 นิ้วก็ตัด
ตั้งแต่ ไม่เคยเจอที่ว่าซอยผมนี่เขาเรียกว่าซอยผมจริงๆ <laughs> ซอยเยอะ แต่ก่อนนี้ตัดเนาะที่ช่างผู้หญิงอะเขาตัดจ๊บๆสองทีเขาเสร็จแล้ว
เขาไม่เรียกตัดนั่นนะเขาเรียกว่าฉากวิ่งฉากเอา ฟุบ
เออซอยแบบนี้ไม่เจอนี่ช่างเขาซอยให้สะใจ
ทำผมวัยรุ่นอย่างเดียวใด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 
อืม
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวคนแก่มาหาผมเยอะ โอ้ยเบาๆหน่อย
เอาหมอไม่ชอบเหรอ
เกิดมา
ผมไม่ใช่หมอที่ไหนแล้วเนี่ยหมอที่ไหนไม่ใช่เสื้อกาวที่ไหนนะ
ไปหาที่ซอย
ผมมาช่างตัดผม
เนี่ยเป็นหมอแล้วเนี่ยห
ช่างตัดผมบ้านนอก
มอบำรุงใจคนแก่ก็มาหาเยอะ
อยู่ในซอยเล็กๆเห็นไหมเนี่ย แต่ทำตัดผมแพงกว่าแชมป์โลกนะจะบอกให้นะ
ทำไมแพงล่ะ
เอาผมมันพรีเมียมไงครับ เคยไปตลาดนัดอ่ะคุณไปดูปลาดิ แต่ละชั้นราคาไม่เท่ากันนะ
ที่มาซื้อตลาดสะพานใหม่นี่
เอาเป็นว่าผู้จัดการอาวุโสตลาดยิ่งเจริญเนี่ยต้องวิ่งมาหาช่างใหญ่ตัดผมให้นะจะบอกให้นะไม่ได้โม้นะ
จริง
ดูดิ
อยู่อีกก็ไม่เอา
อะไรนะ
อยู่เยอะกูได้กลับไปตลาด
อยู่คนละร้านยังกวนกันอีก โอ้ เดี๋ยวค่อยคุยกัน
อย่าคุย
เห็นหน้ากันนะไม่ได้เลย คุยกัน ความยาว4 นิ้วนะจะถึงโค้งไปถึงถนนติวานนท์จังหวัดนนทบุรีได้นะถ้า3 นิ้วอยู่แค่วงสว่างนะ จำไว้นะอย่าสั้นตรงนี้
โอ้ยไม่ต้องคุยยาวเกิน คุยเกิน
ลูกค้านั่งรถจากท่าพระบางแคนั่งรถไฟฟ้ามาชั่วโมงครึ่งนะกลับอีกชั่วโมงครึ่ง เพื่อมาเอาความทุยอย่างเดียวอะลงทุน3 ชั่วโมงนะนั่งรถไฟฟ้ามา
แล้วทุยสมใจไหมล่ะ
ตอนเนี้ย
ทุกคนนะพี่ มันก็ออกไปสวยๆทุกคน
เขา happy อะมีความสุข เพราะว่าลูกค้าเขาดัดมาด้วยไงก็เลยได้
อืมใช่
แต่อยากจะคาดหวังกับช่างใหญ่ไว้เยอะนะ ต้องเตรียมผิดหวังเหมือนซื้อหวยบ้าง ไม่ใช่จะเอาแต่ถูกอย่างเดียว มีผิดหวังบ้าง องค์ประกอบของความทุยมี3 อย่าง 1เนื้อผมต้องพอเพียง หนาพอสมควร2กะโหลกศีรษะ ต้องหัวทุยหัวโค้ง แล้วข้อที่3สำคัญมากนะคือฝีมือของการตัดซอยนะ ต้องมีความชำนาญและเข้าใจนะครับ
ก็จะลืมพูดทำ
ไอ้ข้อที่3เนี่ยสำคัญนะ ข้อที่3เนี่ย
สำคัญที่มาหัวไม่คุยออกไปคุยกัน
ถ้าไม่แม่นเรื่องเบสิกทฤษฎีอ่ะมันทุยไม่ได้ไม่รอด นะ และข้อที่4เนี่ย เคล็ดลับ ของซาลอน บาร์เบอร์คือเรื่องของ ตัดแบบไม่เซ็ตนะ วัดกันตรงนี้
ไม่ใช่ก็สวยใช่ไหม
เอาแน่นอน
อยากได้อย่างนั้น
ครับไปเอาเงินหมื่นมาก่อนดีไหมมาค่อยมาคุยกันกับรัฐบาลอ่ะ เอาเงินหมื่นมาใช้กันก่อน
เขาจะออกอีกแล้วงวดนี้
เอาก็เอามาตัดผม ได้มาตัดผม
หารัฐบาลอย่างเงี้ยลูกค้าเปิดพูด คุยเก่ง
ตัวใครตัวมันไว้
เลี้ยว
<laughs> พอแล้วสวยแล้ว ดูความทุยครับคุณเป้ว่ามันถึง จวนผู้ว่าไหมความทุยมันถึงจวนผู้ว่านนทบุรีไหม
ใช้ได้ใช้ได้
เป็นไงเป่าแห้งอยู่บ้านนะ
สวย
เห็นความทุยไหมเนี่ย
อ่า
สวย
มันดูบอบบางน่ารักอะเนาะ แบบ มันแบบจะบางแต่ก่อนนี้มันจะบางก็ไม่บางจะหนาก็ไม่หนาเนาะผมบาง
เชียร์ตัวเองอะ เชียร์ตัวเองก็ได้เหรอ เอา
ช่างใหญ่ทำให้ตัดสินใจมาไหมเนี่ย
ครับ เดี๋ยวไปเอาค่ารถกับคนนู้นนะ
ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงอะเอาแม่อยู่ตรงไหนอะเอานี่
เป็นไรเหยื่อคนนั้นนะ
ก็แบบว่าเขาแบบ ขายของดีเกินไปเหนื่อย
ครับ ขายของดีก็เหนื่อยอยู่นะ ขายไม่ดีก็เศร้าอีก
ใช่
จะเอายังไงกันเนี่ยวะ ชีวิต
แต่ว่าจะมากันตอนเย็นๆโอ้โหยิ่งคนเยอะเราไม่จองนะในนั้นก็บอกว่าให้จองนะนี่โชคดีนะเนี่ยมาถึงได้ตัดเลย
ครับ เหมือนช่าง โอเค เบาๆตอนนี้เราแซงคิวเขาอยู่
เบาๆเบาๆเบาๆลืม
พูดดังอย่าพูดดัง
ลืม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 
เห็นอันนี้นี่ไม่ได้แล้ว จองก็ไม่จองแซงคิวเขาอีก
ไปบอกให้เขารู้อีก
คุณนายผมจะต้องให้ต่อคิวนะมาที่นี่
ตัดไป
<laughs>
ลืมไปว่าถ่ายรูป
ถ่ายคลิปอยู่ อย่าไปพูดถึงใครนะตอนเนี้ย เดี๋ยวคลิปผมเดือดร้อนอีกเดี๋ยวคลิปผมไม่ผ่านอีก แต่ง สไลด์ หนาก็ ดิฟพอยต์หน่อย ตัด พอย พอย มันจะหวานไปหรือเปล่าเนี่ยเบาหวานขึ้นตาป่ะเนี่ยจะขึ้นหัวเนี่ย
เขาบอกว่าหวานเขาบอกน่ารัก
วันนี้จะอยากจะเซ็ตผมแบบคุณ แม่ค้าตลาดหรือว่าคุณนาย
เอาคุณนาย
โอ้คุณนายเลยเหรอ
ไม่มีที่เรียกคุณหญิงมั้งเหรอ
ไม่ได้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 เดี๋ยวพูดกลัว คุณหญิงต้อง กษัตริย์เป็นคนแต่งตั้งนะพูดส่งเดชไม่ได้ พูดเล่นไม่ได้แต่คุณนายเราพูดพอคุยได้อยู่
คุณหญิงก็ไม่อาจนะ
คุณนายอ่ะคือขอให้ขังรวมได้อยู่ <laughs> คุณหญิงไม่ได้ ตัดทิ้งในทอยเนี่ยตรงไหนที่มันย้อนตัดทิ้ง ไม่ต้องไปบอกลูกค้าไม่ต้องไปแจ้งลูกค้านะตัดไปเลยนะครับมันอยู่ในภายใต้อำนาจของเราอ่ะเราออกแบบดีไซน์เต็มที่ นะ ไถ หนวดเขาเนี่ยจะไถไปเลยไหมทีเดียวเลยไหมหรือจะเก็บไว้อีก ผมไปไถให้นะวันนี้อยากจะไถก็ไปไถให้นะ เดี๋ยวจะให้
ไม่ดูแลตัวเองเลยใช่ไหม
เมื่อหนวดเขามันไม่ควรจะไว้นะ ต้องไถทิ้ง เนี่ย
อันนี้75จะกลายเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยเป็นซอย
งวดนี้ไปซื้อ75 76เลย
เป็น 65
75 74 75ยังแข็งแรงอยู่
75เหรอ ฉันหายอย่าเป็นไข้
เดี๋ยวฉันออก 77 เดี๋ยวฉันเอาความสวยกันนี่นะ
ฉันหาย
เดี๋ยวถามลูกสาวดิว่ามันทุยไกลถึงติวานนท์ไหม มันเข้าไปถึงจวนผู้ว่าไหมความทุย
ค่ะ ถึงค่ะถึงค่ะ
ถึงนะ
ค่ะ
เออนั่นแหละ มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกนะ อันนี้กินถ้าผมตัดก็3 นาทีก็เสร็จแล้วแหละแต่พอดีม้วนไปม้วนมาเรียบร้อยเลย จะ15 นาทีอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมจะใส่โฟมได้นะ เอาคุณนายท่องไว้คุณนาย คุณนายคุณนาย คุณนายคุณนาย คุณนายมึงเนี่ยหลายแล้ว20 คน ไม่ได้
เอา
ทำไม่ได้วิโยไม่ได้ขอให้ทำไม่ได้ให้เขาไม่ได้ก็น่าจะทำงานพูดอะไรไม่ได้พูดไม่ได้นะ คุณนายก็สินะก็ไม่ได้คุณนายนะคุณนายไปไปไป ไป ไป นั่นคนแทรกไปแทรกไปให้อะไรดูโดยเสียงนะน่าตัว โอเคนะ ลงเลยลง ลงลงลง นั่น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 ร้อนร้อนเย็นผมคนอะไรผมจะตัวมันจะอยู่นะครับ คนมันอยู่ห้อยโฟมอะไรนะถ้าเราทำแบบนี้ครับไปยืนกันมันผมทำจะเสียนะ ไปโคนไปโคน ไปโคนด้วยนะ ถ้าใดยกโคนไม่ย้ำโคนอ่ะผมมันไม่แน่น มันจะไม่อยู่นะครับมันจะไม่อยู่หมายความว่า มันจะไม่ถึงอะไรไม่ถึงติวานนท์อ่ะ มันไปถึงมันจะอยู่แถวๆราบ11วัดประศรีจะหล่นตุ๊บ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  นะ ก็คือ ลูกค้าหน้าอะไรหน้ายาวอ่ะแล้วก็ ตัดให้ทรงมันกลมๆนิดนึงแล้วก็ พอดีพอดีไม่ต้องยกสูงนะเดี๋ยวหน้าจะยาวเกินไป ทีนี้เราก็มาตรวจสอบว่าจอเนี่ยซ้ายขวาเท่ากันไหม ตรวจสอบดูซ้ายและขวานะครับ ตัวไหนมันหนาแล้วก็อะไร half scissor นิดหน่อย แต่งๆหน่อยโชเช่โชเช่ไป สไลด์ แล้วค่อยๆตัดให้ละเอียด ให้มันอยู่ยาวๆเลยสวยๆยาวๆทุยๆ3 เดือนอ่ะ จะได้ไม่ต้องตัดบ่อย กลับไปก็ได้ กินข้าวอิ่มนอนหลับหลับลึกๆตื่นลงมาแล้วสดใส สดชื่นมีความสุขกับทรงผม ตรงนี้มันแน่นไปแล้วก็กระจายกระจายออกหน่อยให้มันเป็นธรรมชาติ วันนี้ผมฉีดสเปรย์ได้ไหม
ได้ค่ะ
จะทำอะไรก็ทำนะ ใส่แว่นจัดทรงนะ เพื่อจะ control โคนผมและปลายผม ด้วยแว็ก ดันไป ดันไป
หมอช่วยคุยขนาดนั้นอ่ะ
อืม
ตอนนี้มันเลยทำเนียบรัฐบาลไปเลยนะความทุยอ่ะ มันโค้งเข้าไปนู่นน่ะรัฐสภาเลยเกียรติกายตีโค้งเข้าถนนพิษณุโลก
ออกนอกประเทศไทยเลย
สะพานสมัยมรุเชษฐ์
ออกนอกประเทศไทยเลย
มันตอนนี้ออกไปชเวโกโกไปแล้วอ่ะ
ไม่มี
จะไปไหมจะไปไหมชเวโกโกไม่มีไฟนะ
ไม่มีใครทำได้นะ
<laughs>
จะอายุ75เพิ่งจะมีเจอช่างจริงๆ
มันต้องให้หายากหน่อยของดีอ่ะมันจะซุกอยู่ในซอยอยู่ในหลืบเล็กๆผมชอบอยู่เงียบๆนะผมแต่ว่ามันกลับดังทั่วโลกผมงงตัวเอง
ซอย เพิ่งจะเจอช่างจริง
จะอยู่เงียบ
ๆผมบางอ่ะเส้นเล็ก เส้นเล็กกันทั้งบ้านลูกๆก็ไปแล้ว
หลับตาครับหลับตา หลับตาไปนะกั้นหายใจด้วยก็ดี ก็สเปรย์เข้าไปในปอดเพื่อไปทำลายปอดนะ ครับพวกช่างดังๆตายหมดแล้ว ช่างใหญ่ก็ลายต่อไป เพราะอะไรมันอยู่กับสเปรย์ทุกวันไง อยู่กับเคมีอ่ะ ข้างหน้าก็ดึงลงมาหน่อยดึงลงมาดึงลงมาหน่อยอย่าให้มัน ตั้งเยอะดึงลงมา ดึงแทงนิ้วไปแล้วดึงกลับมาเนี่ย นะหลับตาไว้ค่ะหลับตาไว้ เหลือบดูผมหน่อยครับข้างหลัง เป็นยังไงบ้าง
คุยแล้วเหรอ
ความในใจ
ดีค่ะดีด
มองเห็นไหมี
เห็นค่ะ
สบายใจไหม ขอให้คุณ ลูกค้าชื่ออะไรนะ
นาฤดีค่ะ
คุณนรดีนนทบุรีเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะ ที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอก็ขออานิสงส์ของการ เป็นนางแบบวันนี้ ขอให้อยู่ไปอีก100 ปี
โชคดีโชคดี
ลูกสาวที่พามาขอให้แข็งแรง ช่างใหญ่ก็ขอให้แข็งแรงนะ <laughs> อวยพรตัวเองหน่อยอวยพรแต่คนอื่นเนี่ยตรงนี้ช่างใหญ่ขาบวมอีกอักเสบเพราะว่าเดินยืนเยอะ ทั้งสอนตัดผมทั้ง ยืนตัดผมเนี่ยมันใช้ เวลานานไง งวดหน้าขอให้ใส่ทองคำขาวมากับทองคำแท้ๆนะ
โอ้ แท้ๆเดี๋ยวเขาจะตีหัวเอา
ฝากลูกสาวไว้ก็ได้
ดูเลยนี่
หลวงพ่ออะไรอ่ะ
หลวงพ่อ
หลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อเปิ่น
อ๋อหลวงพ่อเปิดใช่ไหมครับวันนี้ผมตัดผมฟรีให้นะ
รู้เสือ
แต่ขอวงนั้นองเดียว
ไม่ได้ หลวงพ่อเปิ่น
โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งใส่โอเคไหม
โอเคไม่โอเค อันนี้มีอยู่องค์เดียว
ไม่เอาผ้าไปก็ได้เอาตะกรอบไปก็ได้ ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่างใหญ่ก็อยู่ที่ไหน
ยา
ช่างใหญ่อยู่ไหน
ช่างใหญ่อยู่นี่
อยู่สะพานใหม่
สะพานใหม
ดอน่เมืองอยู่ฝั่งพหลโยธินตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญ
ค่ะ
ซอยพหลโยธิน52 เขตสายไหมนะครับกทมที่จะพูดแล้วพูดทุกวันแล้วเบื่อแล้วสวัสดีครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอยากจะตัดผมก็ตามหาช่างใหญ่แล้วกันหาไม่ยากหรอกหาง่ายกว่าเบอร์นายกอีก
50
บ๊ายบาย